ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยค่ะจะพาไปดูเมื่อสักครู่เกริ่นเอาไว้แล้วไปดูเรื่องของสรรพสัตว์ทั้งหลายไปดูแมงกระพรุนนะคะที่จังหวัดระยองนี่เอง
ครับ อืม จะพาไปกินเย็นตาโฟว่าไง
เออไม่ใช่ อันนี้กินไม่ได้ค่ะ ไปดูเฉยๆนะคะ ที่ระยองฮิเนี่ยแหละค่ะ บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าแล้วก็หมู่เกาะเสม็ดนะคะ ช่วงที่น้องไปเดี๋ยวสัปดาห์ที่ผ่านมาโชคดีมากๆมีแมงกะพรุนถ้วยออกมาโชว์เขาเรียกว่านะโชว์ตัวเนี่ยเป็นแสนๆตัวเช่นเดียวกัน
อืม แล้วว่ามาถึงหน้าหน้าบ้านกันเลยทีเดียวงั้นเหรอ
ใช่ค่ะไม่ต้องนั่งเรือออกไปไกลนะคะมาให้ดูถึงที่ถึงท่าเรือกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
วันนี้น้องนางกับน้องไอนะคะ ไปเก็บบรรยากาศมาค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราสองคนตามไปดูด้วยกันเลยนะครับแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเราสองคนนะคะตื่นเช้ากันเป็นพิเศษเลยละค่ะเพราะว่าเราจะไปไหนกันล่ะคะพี่นาง
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แหละเมืองไทยเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูแมงกะพรุนหลากหลายสีสันกันที่หาดแม่ลำพึงค่ะ
ค่ะ โอ้โหอยู่จังหวัดระยองนั่นเองเพราะว่าเขากำลังแบบฮิตกันเลยนะช่วงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราสองคนก็ไม่พลาดนะคะเดี๋ยวเราจะไปกัน
ใช่แล้ว ต้องรีบไปเดี๋ยวไม่ทันนะคะ
โอเค จ้า
ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เหมาะสำหรับการดูแมงกะพรุนก็คือช่วงเช้าและช่วงเย็นไปจนถึงกลางคืนค่ะ เพราะบรรดาแมงกะพรุนจะออกมาหากิน ซึ่งนางกับน้องไอเลือกไปดูช่วงเช้า เพราะจะได้เห็นแมงกะพรุนได้ชัดเจนกว่านั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็เดินทางมาถึงตรงเชิงสะพานที่จะดูแมงกะพรุนกันแล้ว
ค่ะ ใช่ เนาะตรงนี้ก็คือบริเวณหาดแม่ลำพึงทั้งหมดนะคะแล้วก็เห็นที่ไกลๆตรงนู้นมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้าน
ใช่ค่ะ อืมมาคอยดูแมงกะพรุนพร้อมกับตักนะคะ
เยอะแยะเลย
เพื่อไปดองขาย
ใช่ ใช่เราตื่นเต้นมากเลยอะอยากเห็นไปกันเถอะไป
ไปค่ะ
ค่ะวันนี้ที่เรามากันนะคะ ก็ถือได้ว่าเห็นแมงกะพรุนด้วย
ค่ะ ใช่
ดีใจเนาะ <laughs> ได้เจอแมงกะพรุนด้วยแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่ากับวันแรกๆนะคะที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยมาดูกันเนาะ
อืม แต่ก็ยังคงมีให้เรานะคะ ได้ชมกันเรื่อยๆอยู่นะคะ
ค่ะ
นอกจากจุดนี้แล้วยังมีอีกจุดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ที่แมงกะพรุนขึ้นมาเหนือน้ำก็คือจุดที่อุทยานนะคะ เขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูกัน
ไปชมตรงนั้นเพราะว่าไม่ได้ไกลจากกันเลย นิดเดียวเนาะโอเค
ค่ะ อืม ไปดูเผื่อมีเยอะกว่านี้นะคะ
ค่ะ
จากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งระยองหาดแม่ลำพึงนะคะ ไปที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดต้องนั่งรถไปอีกประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น ทั้งนี้นะคะเราจะต้องมาขึ้นรถที่ทางอุทยานมีไว้บริการไปยังบริเวณท่าเรือด้วย โดยวันนี้เองนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลมาเที่ยวชมแมงกะพรุนกันจำนวนมากค่ะแมงกะพรุนถ้วยหลากสีที่เราเห็นนี้เป็นชนิดที่พิษไม่รุนแรงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะอาศัยอยู่ทั้งเขตน้ำตื้นและน้ำลึก ในช่วงเช้าจะพบมากในเขตน้ำตื้น เพราะว่าถูกน้ำทะเลพัดมา และก็หาอาหารไปในตัวด้วย เนื่องจากเขตน้ำตื้นนะคะ เต็มไปด้วยแพลงก์ตอน ปลา กุ้งเคยชุกชุมค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าพื้นที่ทางทะเลอุดมสมบูรณ์มาก แมงกะพรุนจะลอยตัวเพื่อมาขยายพันธุ์อีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะจะบอกว่าตรงนี้นะคะ เรามาอีกจุดหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าแมงกะพรุนเยอะมาก
ตื่นเต้นสุดๆสวยจริงๆซึ่งมีแมงกะพรุนนะคะ
<laughs> นี่ไง ข้างหลัง
นับแสนตัวเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะที่อุทยานแห่งชาตินะคะ เขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดแห่งนี้ค่ะ
อืม
สวยมากจริงๆ ชอบอ่ะ คือแบบมาแล้วก็ถูกใจ
อืม
นะคะ
ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวชมดูได้นะคะ
ค่ะ
จะดูในช่วงไหนนะไอ
ตั้งแต่เดือนสิงหานะคะ
อืม
ไปจนถึงกันยายนเลยค่ะเนาะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่จังหวัดระยองแห่งนี้เนาะ
จะมีอยู่ สอง จุดด้วยกันที่เราจะสามารถชมแมงกะพรุนได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือบริเวณหาดแม่ลำพึง แล้วก็ตรงอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ ที่อุทยาน เนาะแบบมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สวยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็ขอลาไปกับแมงกะพรุนสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าแมงกะพรุนถ้วยแม้จะมีพิษไม่รุนแรง แต่ก็ใช่ว่าจะไม่อันตรายนะคะ เพราะถ้าโดนร่างกายหรือว่าไปสัมผัสจะทำให้เกิดอาการคันได้ ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ ดูได้แต่ตามืออย่าต้องนะคะ